FC กรี๊ดแตกหมาก-คิมช็อตนี้นึกว่าจะมีข่าวดีซะแล้ว เป็นอีกคู่รักที่แฟนๆเฝ้าลุ้นเฝ้าเชียร์อยากเห็นข่าวดีสำหรับคู่ของหมากปริญและคิมคิมเบอร์ลี่ ซึ่งคู่นี้คบหากันมานานกว่า 8 ปี ในเรื่องขอแต่งงานฝ่ายชายก็ออกปากยอมรับแล้วว่ามีการคุยกันบ้าง เอาเป็นว่าปีหน้ารอลุ้นได้เลย แต่ล่าสุดก็หวานไม่แผ่วเมื่อคู่รัก MK เกี่ยวก้อยกันไปเดทสุดหวานโรแมนติกนั่งกุมมือทานอาหารกันสุดฟินพร้อมแคปชั่นหวานๆว่า I'm good have now เรียกได้ว่าคู่นี้ยืนหนึ่งเรื่องคลั่งรักไม่แพ้ใคร ทำเอาเพื่อนซี้อย่างโบเบญจวรรณยังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า แม่แล้วจะให้ไอไปทำไรถ่ายรูปให้งี้